เอาละฮะ
<laughs>
<laughs> เอาไม่เอาเอาละฮะวันนี้เรามาอยู่กันใน map Parkour Paradise นะฮะทุกคนนะวันนี้มาเล่นกัน4คนอีกแล้วนะฮะมีคนเพิ่มเข้ามานะครับผมคือไอ้เจ้านี่คือ
อย่าไปโลด
ไอพีนะฮะเจ้านี่คือไอพีนะเอ้ยแนะนำตัวหน่อยเฮ้ย
ฮัลโหลโอ้ย
ฮัลโหล
นะครับผม
อะฮัลโหลฮัลโหล
แล้วก็เรามีแขกรับเชิญคนใหม่อีกคนนะครับก็คือไอเล็กนะฮะไอเล็กเป็น
ฮัลโหล ฮัลโหล
แฟนกับไอพี
สุก
ใช่ไหมว่าเพื่อน
สุก
สวัสดีครับ
โอเคครับโอเคครับ
สุก
แล้วก็นี่ไอโต้นะครับก็ปกติมาเล่นได้กับกูอยู่แล้วโอเคเข้าใจนะทุกคนนะโอเคแล้ววันนี้เรา
ก็ผมก็ โตคนเดิมครับ ติ๊บโตคนเดิม
<laughs> มึงตีกูทำไมโอเคนะครับแล้ววันนี้เรามาอยู่ในด่าน map Paradise ใช่ไหมว่าทุกคนฮัลโหล
แย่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 
ฮัลโหล
ก่อนนะผม
ใช่เลย
เราจะไม่พูดมากนะครับเราก็จะไปเริ่มกันเลยนะฮะเพราะขี้เกียจละนะครับไม่ให้เครดิตไม่ให้เครดิตกูมาเล่นเฉยๆไม่มีอะไรทำเว้ย
ไปเลย
ไม่มีคลิปจะลงเหรอเพื่อน มาเลย
เราไม่ชมครับ
เฮ้ยดูดิวะ
โอ้ย ไปเลย
โอ้
อ๋อ
เริ่มด่านแรกมาก็ต้องปากลัว
พีเอาปากว่ะ
ไปก่อนละ
นี่เหรอ
ไปก่อนไม่รอแล้วไม่รอแล้วไม่รอแล้ว
โอ้จี้เลย
คนนี้เหรอเพิ่งเห็น
ไปแล้ว
โอ้
มาดูดีกว่าว่าใครจะรอดก่อน เฮ้ยเฮ้ยแมปแย่สายลุงเหรอ
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มันลื่นอย่าง
ไอ้
ขอปรับ
มันจะตาย
เขากระโดดไม่ติดเฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลเต้เต้รีบเกินเต้รีบเกินเฮ้ยไอ้ตีกู
รอกันด้วยดิ
อะไรเนี่ย
ไอ้สงสารคนแหลกบ้างสิ
แล้วไอ้กลุ่มก้อนชีวิตอยู่ตรงนั้นคืออะไรวะยังไปกระจุกมันไว้ กลุ่มก้อนชีวิตเด้อเฮ้ยปล่อยให้คนเซียเล่นก่อนนะคนเซียเขาจะเป็น
ไปเลี้ยวไปเลี้ยวโอ้โอ้
ตกปะ อุ้ยกูมาถึงด่านแรกแล้วเว้ย ดูดิวะ
ใช่เหรอเออ
เออที่สวยงามเลย
เพิ่งด่านแรก เพิ่งด่านแรกเลย
ด่านแรกด่านแรกด่านแรก
ไอ้ ไอ้เล็ก
โอ้ย
เฮ้ย พวกมึงถึงด่านไหนกันนั่นน่ะ
ค่อยไปก็ต้องค่อยไป
ไอ้เหี้ยนำกูแล้วไอ้เหี้ยนำกูแล้วเฮ้ยกูตกไอ้เหี้ยกูกระโดดไม่ติด
เอาแล้วกูวนมาด่านเดิมคืออะไรวะ
ไอ้มันมีคันโยกเป็น
ใช่เหรอ
save อ่ะเอาไม่กดกันเอา
ใช่เหรอวะไม่มีนะไม่เห็น
save อะ save
โอ้ย
ไอ้นี่ save man
กูกระโดดอย่างเดียวเลย
ไอ้นี่ save เฮ้ยตรงนี้ทำไมมันโดดยากจังวะ ต้น มาแลนอ๋อมันไม่ใช่ save โอเค
บันไดนี้ขึ้นยากชิบหายเลย โอเคขึ้นได้ละ
ไม่ครับเป็นเกมตลก
ใช่ฮะใช่
ว่าทำไม
ถั่วต้มเลย <coughs> ไปด้วยความรวดเร็วแสง
เราจะกระโดดก้าวข้ามขีดจำกัด
เอ้า
ไอ้เหี้ยเล็กกูกลับมาด่านเดิมเลย
เลย
ไอ้เล็กตีกูกลับมาด่านเดิมเลย
ไม่กี่นาทีก็
โอ้ฮอดโอ้ฮอด โอ้ man not hot man โอ้
ไม่กี่นาทีก็มีคนทะเลาะกันเร็วหรือ
man not hot man not hot man not
ตกกลับมาด่านเดิมเลยกู
สนครับไม่สน
เฮ้ยเฮ้ยโตเลยโอเคโอเคกูอยู่ด่านนี้ก็ได้ด่านนี้น่าจะรักกูมากอะ
มีคนรักใหญ่ไหม
ไม่เมื่อกี้
ไม่เคยจะอยู่ดีเลย
เดินไปด้วยต่อยไปด้วยไงแล้วมันไปโดนได้ไง
มึงจะต่อยนะพี่ปล่อยเมาส์นิ่งๆไม่ได้อะฮะ
โอ้ไปยังไงวะ
ที่นี่ไอ้บูทเนี่ยบูทซีด
เอ้ยกูมาถึงด่านไหนไม่รู้แล้วเนี่ย
เฮ้ยเต้แม่งอยู่ตรงข้ามกับกูเลย
เอ้ยไหนวะ
กูอยู่ทะเลทรายอ่ะ
ไหนกูไม่เห็น กูมาถึงน้ำแข็งแล้วนะ
โอ้โหตกเฮ้ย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 
โอ๊ย ไม่เอาไม่เอาเรา
พวกมึงอาจจะต้องไปหัดโดดใหม่แล้วเพราะจะมากระสู้กับกูคนนี้นะเฮ้ย
อืม
ถ้าของเซิร์ฟหลุดมันก็ไม่มีความหมายใช่ไหม
เฮ้ยบันไดตรงนี้ขึ้นไงวะ
เฮ้ยเอ้าไอ้ กูกด control เนี่ยนะ
ความพยายามเป็นสิ่งขึ้นเลย เฮ้ยมันขึ้นยากไหมตรงเนี้ย ฮัลโหล
การทำแบบก้าวกระโดด ดับแล้วเว้ย
ไอ้เออโคตรยากเลยตรงเนี้ย
เอ้า
โอ้ยกูผ่านแบบฉลุยเลย
การนำแบบก้าวกระโดด
จ้าไปแล้วจ้า
เว้ย
ไม่โลเลี้ยวไม่โลเลี้ยว
เฮ้ยอย่าอย่า
เฮ้ยไอ้พวกดิ ไอ้เต้มึงดูสามคนนี้มันอยู่ด่านเดียวกันหมดเลย
อยู่ไหนวะ ไปกระจุกรวมทีเดียวเลยอ่ะ
Cameraman ไปไกลอะว่า cameraman
ไอ้ไอ้นี่
โอ้ยตอนนี้โคตรยากเลยโดดอย่างไกลเลย เอาตกเฉย
โคตรยากเลยสัตว์ติดกันเป็นขโยงเลย
เอ้าไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮ้ยมึงด่ามึงดูด่านมึงกับด่านพวกด่านกูดิดูตรงขวาไอ้
เออได้แล้วเว้ย
เฮ้ยโตไปแล้วอะไรวะ
เฮ้ยโคตรยากเลย
เอ้า
เอ้า
การนำก้าวกระโดด
กู กูต้องเช็ดปุ่ม control ใหม่ละ
อะไรเนี่ยด่านแตงโมฟักทองโคตรยากเลยโอ้
แตงโมกูแตงโม
เออ เฮ้ยแตงโมกับฟักทองโคตรยากเลยเว้ย โคตรสุดยอดอะเอา
เฮ้ย
ตั้งใจแป๊บโอ้ผ่านแล้วว่ะ
ไอ้เหี้ยงงเลย
อ๋อนี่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 เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้อย่างดังยากกูบอกเลยให้สองคนนั้นมาเจอได้โคตรโหดอ่ะ
ยิงยิง
อ๋อสเต็ป
ดิโต้ดิโต้หนึ่งมาแล้ว
ผ่านเลย
เต้เราไปไกลเราไม่ไกลเลยเจอกันแล้วเต้
เออ
อย่าขอร้อง
จริง
กูได้26นะ
ไปก็26ก็26ไป
อย่า
ไอ้สองคนนั้นติดอยู่ ด้วยกันนี่แล้วแฝดนรกอะแฝดนรกของ
ที่เดิมเลยอ่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เอ้ยตรงนี้ไปทางไงต่อเอา
โอ้ น้ำแข็งแต่น้ำแข็งเราต้องขึ้นไปจุดสูงสุดใช่ปะ
ไม่ใช่
อ๋อหาทางอ๋อ โอ้ยแต่น้ำแข็งหาลาก
กูไม่รู้แต่น้ำแข็งไปไงเนี่ยเฮ้ยเอาแล้วด่านนี้ไปไงอะ
ทำไมกูเดินขึ้นตรงนี้ไม่ได้วะ ทำไมกูเดินตรงนี้ไม่ได้อะ
ไม่รู้
กูบอกเชื่อกูว่าเตะสองคนนั้นมันจะติดอยู่ด่านนั้นเชื่อกูไหม
<laughs> ไอ้ มันด่านมีด่านยากกว่านั้นอีกด่านฟักทองเว้ย
เพราะด่านน้ำแข็งมันหามากเลย
โอเคไป
โอเคกูประมาทไปหน่อยโอเค
ไม่แต่ไอ้ด่านรถรางมันไปไงวะเจอแล้ว อุ้ย
ฮึบ
ผิด
ฮึบฮึบฮึบโอ้ ชิบาย
บอกคนนั้นน่ะเมื่อไหร่จะมาถึง
ปึ๊บyeah so cool
ออกโตก่อนไม่ใช่เหรอเรา
ฮะ ฮะ
ฮึบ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  อ้าวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้
เอ้ยได้ลาวากูแนะนำมึงว่ายข้ามลาวามาเลย
<laughs>
ใช่
เอาแล้วไปทางไหนต่อวะนี่สลามือนี่
ด่านน้ำแข็งนี่มันลื่นจริง ลื่นปื้นเลย
ด่านไหนน้ำแข็งอ่ะบล็อกน้ำแข็งใช่ไหม
เฮ้ย
ใช่ iPad อะ iPad
กูขึ้นเดียวผ่านเลยเหรอ
ก็ฝึกบูทด้วยด่านน้ำแข็งใน iPad มันต้องฝึกบูท
เฮ้ยกูไม่ผ่าน
กระจอกไอ้
ไปแล้วนี่แหละ
โอ้ยโอ้ย
What the fuck
22 ละ
ไปทางไหนอะฮะเอาด่านนี้ไปทางไหนอะ
<laughs> กูว่าละด่านน้ำแข็งใช่ปะด่านน้ำแข็งใช่ปะ
อะไรอะอะไรอะเอออะไรอะฮะคืออะไร
เด่นในน้ำแข็ง ด่านน้ำแข็งใช่ปะ
ใช่ใช่คืออะไรอะ
เต้เต้ดึงกูไปดิ
โคตรเลยโอ้นี่ไงใต้ดินเนอร์โอ้
วิด่านแตงโมง่ายมากเลยเต้ แต่ด่านตัวแต่ด่านแตงโมห้ามหยุดถ้าหยุดมันจะบูทไม่ได้
ใช่
ด่านแตงโมมันใช้หลักการสีบล็อกอะ
โอ้โหตกว่ะ
ด่าน24แล้ว ที่โดดที่ดีที่สุดคือห้ามหยุดถ้าหยุดปุ๊บมันจะเสียจังหวะ
กูลอยเลยอ่ะ
พวกมึงดูมีความสุขไหมโอ้ยเอาตรงนี้ไปไงต่อวะนี่เดียวเลย โอ้ดู ไม่ถึงอ่ะ ไปไงอ่ะ ฮึบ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 ไปตรงนี้ ฮึบโอเค
เอา
ไอ้ด่าน
เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
นั้นด่านนรกโคตรงงกูพูดเลยด่านนั้นนรกโคตรงงที่กูผ่านแข็ง
เฮ้ยไอ้เหี้ยดังเสียงกลับไงเนี่ย
เออด่านที่เป็นน้ำแข็งลื่นๆอ่ะมึงต้องบูทนะต้องบูทให้เป็น
ตรงนี้เหรอ โอ้ ตรงนี้มีลง โอเค
เต้เต้อย่าให้กูนำนะเต้นำไม่เสียหมานำไม่เสียหมานะเสียหมา
ได้ ฮึบ
บีฮอปดูบีฮอปอ่ะบอกเลยบีฮอปดีมาก
กูใช้มันให้เป็นประโยชน์อ้าว
ไม่ครับบีฮอปได้สุดมาก
ฮึบอ๋อ
โอ้ยเอาดีๆเนาะ
ที่สุดของความอร่อย ขอบคุณรสดี
เฮ้ยมีใครเห็นกูว่ากูอยู่ข้างบนเนี่ย
ไม่เห็น
กูเดินไม่ได้อะเฮ้ยทางรถของออกทางไหนเนี่ยกูหาไม่เจอ
เดินได้ เดินไม่ได้
เห็นไหมบอกแล้วปัญหาแล้วเราไม่เจอ
ไม่ไงต่อ
ความสามารถไม่พอ
ตรงนี้ไม่ไงต่อ
คนสามารถจะไม่พอ
ไอ้เหี้ยของอ่ะ
โอเค
ไม่เลยจะบอกนะไอ้เหี้ยด่านหลังโคตรงงเลยจริงๆ
ง่ายด้านหลังง่าย
กูงงไง ไปไงต่อ
แต่เราง่ายแต่มัน จะงง
อ๋อตรงนี้เหรอโอเคเพิ่งเห็น
โอ้โห วิด่านนี้เล็กใหญ่ไม่ได้รอด
เฮ้ยเราเป็นนี้โอเค
โดดสลาบสองรอบ สองรอบติด
ฮึบ ผ่านละดันเห็ดมัชรูม
อ๋อไอ้โอ้โหกูบอกเลยด่านทะเลทรายไอ้เล่ใหญ่ตายตายแน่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 
อย่างว่า
ไปไงต่อเนี่ย อ๋อนี่เหรอ
มันมาด่าน20แล้วกูต้องรีบไปละไม่งั้นเดี๋ยวกูโดนเท่าเดิม
เฮ้ยหลังๆมาเริ่มยากขึ้นว่ะอ๋อ
ใช่
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้ด่านนี้โอ้โหด่านตบเซียนอะด่านปราบเซียนนะจริงๆเออ
จริงๆเหรอ เดี๋ยวจะเป็นเซียนคนนั้นเอง
อ่ะ เอาแน่นอนอยู่แล้ว อ้าว
พวกมึงจงจำไว้ด่าน39ด่านปราบเซียน
ถ้าจงจะไว้ด่าน27ก็ปรับเซียนพอๆกัน
เออด่านที่7กูผ่านแล้วไม่เอา ฮึบเอาโหติด
โอ้ด่าน27โหดมาก
อืม
อุ้ยเกือบโอเคกูผ่านละด่าน 39
อุ้ยด่าน28ก็ยากนะด่าน28ยาก ใช่ไหม
สวัสดี
มันต้องโดดเฉียงใช่ไหมเต้
ด่านอะไรเลย
27ต้องโดดเฉียง
แม่งเอ้ยติดต้องติดหิมะ
27 27ไม่รู้กูลืมแล้ว
28 28 28ที่มันเป็น
28 ไม่รู้
เอ้ย
ปราสาทอะ
28เหรอประสาท
แปดที่มันเป็นแท่งฮิวไวเดอร์
ไม่รู้ลืมแล้ว
เอา เอา
เดี๋ยวมึงก็รู้ว่าด่าน39ด่าน39มึงจะร้องไง
รอสองคนนั่นอยู่อ่ะสองคน
เอ้าไปไงวะ
ไอ้น้ำแข็งหัวดอ
สองคนนั่น
โอ้นี่เหรอโอเค ก็ตรงนี้
ใจเย็นคนเพิ่งหัดเล่นครับน้อง
ขึ้นตรงนี้โอเคแล้วก็ไปตรงนี้ฮะแล้วก็โดดมาตรงนี้ชึบ
เล่น ตกกูเสียดายมาก
ผ่านละผ่านละ
ๆเต้เราอยู่ข้างกัน
ใช่เหรอมีไหนอะ
น้ำแข็ง
ตก
โอ้ยเหี้ย
ไม่เสียภาษาอะไร
เสียดายมากตกได้ไงวะ
โอเค ผ่านแล้ว
ไม่
ไม่ด่านเรนโบว์อะ
รู้สึกไงบ้างกับการอยู่ด่านเดิมอ่ะรู้สึกไงแบบ
รู้สึกเจ็บแขน รู้สึกอร่อย
อร่อย
อร่อย
เอา นั่นอ่ะ ไม่อยู่นี่อยู่ตรงนี้เลย
เหมือนกูมา speedrun นะจริงๆนะ
ด่านอู้ด่านอุ้ยด่านนี้มันเหมือนเป็นบูธให้อัตโนมัตินะฮะ
เดี๋ยว
เอ้า เอ้า อะไรคือการอะไรอ๋อ พอกดเราต้องรีบไปโอ้ดีนะกูออกมาทัน เกือบละ
แตงโมมันลื่นเลย เนี่ยไอ้นี่กูไม่เข้าใจนะ เอ้า ไม่รู้ว่าแตงโมมันลื่น
ก็บ้าแล้ว
ด่านนี้ก็ปราบเซียนกัน
แตงโมแตงโมอะไร มึงจะเอาแตงโมเป็นมะละกอไม่ได้
โอ้โหด่านบันไดโอ้โหกูอย่างเกลียดเลยวะกูอย่างเกลียดเลย
เฮ้ยเราตรงนี้ผ่านยังไงวะโอ้ I get it get it man
เรียนเหมือนอยู่หรอ ปรับอุณหภูมิครับ
เอาสักด่านเลยเอาสักด่านเลยด่าน50ไหม
เกือบ
แล้วก็มี part 2ไง
10 ไป
มี part 2ไง เออ
ผู้คนจะได้ติดตามอ่ะสิ
เออ part 2ไงเออ
part สองไม่ต้องหรอก
เอ้ยเนี่ย14 นาทีแล้วอ่ะเดี๋ยวคนตัดแบบงงไง
ไม่เอาคนตัดไม่งงหรอกมีคุณภาพแล้วคนตัดอ่ะคนตัดเขาเซียนจริงเขา
คนไป
โอเคโอเค
ไม่เกี่ยว
กูมาละกูมาละกูมาละเดี๋ยวเจอกู
กูตกอ่ะ
ที่ด่านนี้ไปยังไงวะ
ด่าน
ไอ้ภูเขา
39ปรับเซียนเดอร์ระวังหน่อย โอ้โหติดหินนี่หลายทีแล้วเนี่ยกูติดก้อนอิฐนี่หลายทีแล้วเมื่อไหร่จะผ่านมาเนี่ย
โอ้โหมาไม่ทันเอกามาก
ฮึบ ฮึบ ผ่านละ ไปต่อไปไงต่อโอเค เอ้าโอ้โหติดคือ
เอ้าเราอยู่ข้างใครวะอ๋อเนี่ยอยู่ข้างซิกโฟร์เดี๋ยวแล้วกูโดดกลับมาด่านเดิมทำไมเนี่ย
<laughs> เอางงอ่ะงงเออ
งงด่าน
โอเค โอเค ไอ้ตกโอ้โหด่านนี้ด่านน้ำตกมรณะ ตั้งชื่อเลย
แล้วด่านนี้เป็นยังไงวะ อ๋อนี่นี่
โต้เราอยู่ข้างกัน
จริงเหรอ
โอ้อาซิโมโอ้
<laughs> ไอเล็กถึงด่านที่กูบอกละไอเล็กถึงด่านที่กูบอกละ
เออถึงแล้ว <laughs> ลองนิ่งนะเพื่อน
สองอะ
มึงไม่มึงตายมึงตายไม่ดีแน่เลยศพไม่สวยแน่ได้ด่านเห็ดไปยังไงอ๋อ ด้านไหนเห็ด เก็ตละ
ถ้ามันเด้งมาเป็นจังวะรอบสองอะไรวะ
ด่านนี้ติดหัววะ
เลขมึงด่านเป็นยังไงนะ เลข
สลามไง
สลามไม่ด่านลักษณะยังไงจำไม่ผิดจำไม่ได้ละ
ก็นี่ไง
อ๋อเซิร์ฟแหละอ๋อ
เล่นสองรอบทะเลทราย
อ๋อเซิร์ฟ
อ๋อทะเลทรายเอออันนั้นต้องได้สองรอบแล้วมึงห้ามหยุดนะ ห้ามหยุด
โอ้โหแม่งโคตรยากไอ้สัส
เพราะว่าถ้ามึงไม่หยุดถ้ามึงหยุดอ่ะตอนโดดอ่ะมันจะมีจังหวะให้โดดแบบสี่บล็อกไง เออ39แบบเซียนจริง39โดดข้างโดดข้างก็คือแบบยังไงวะต้องโดดด้านข้าง
บอกเลยมันยาก กู5 take ผ่านนะ
39ยากจริงถ้ากูผ่าน39ได้นี่กูถือว่ากูเสียละ
มีอีก
โอ้ยยากจังว่า
ด่าน49ก็ hardcore เหมือนกัน
เก้า
โอ้โหแม่งแตะบันไดแล้วแม่งไม่ปีนให้
เต้ให้แอดมินหน่อยเต้
เอาทำไม ไม่โกงดิไม่โกงไม่โกงไม่โกง
<laughs>
มันไปมุมไหนให้มันรอด
เอ้า
เจอ
นี่คืออะไร
39โหดจริง39เราต้องโดด2 step ใช่ปะ
ใช่ใช่ เฮีย
ไอ้แม่งโอ้โห
ถ้ามึงเป็นผู้รู้นะถ้ามึงเป็นคนสังเกตไว้ด่าน50อ่ะ มันกวนตีน
อ๋อกูได้ทิกแล้ว
เฮ้ยตัวแม่งจูบบันไดเลยเว้ยแต่มันไม่ปีนให้อ่ะ
เต้เราต้องเล่นข้างเราต้องเล่นขอบบล็อก
<laughs> ก็ไงกูเล่นขอบบล็อกนั่นแหละกูเออนิดหน่อยอ่ะ ไปทางไหนต่อวะ
แต่รับเซียน ทำไมเล่น
ไอ้เหี้ยว่าแม่งติดลาวาแล้วกูมองอะไรไม่เห็นเลยกูต้องรอให้ไฟดับใช่ไหม
ใช่ เอ้า อ๋อโอเค อ๋อ
39คงจะต้องติดไปอีกนาน
เฮ้ยกูติดเนี่ย27เนี่ย
สงสารสองคนเลย
อ่าอ่าอ่า
เฮ้ยหน้ามันจูบบันไดแล้วแต่มันไม่ยอมปีนให้อ่ะอะไรวะ
สงสารสอง
ต้องใช้ใจนะ60ไหม60ไหม
ใช่ใช่
60ไหมเดี๋ยว part 2ไง
พันละครึ่งชั่วโมง
ไอ้เหี้ยมันไม่ยอมขึ้นให้จริงๆเว้ยเลยโอ้ยเลย
แล้วกูวนมาที่เดิมทำไมเนี่ยเหมือนกูรีบอะ
ไม่
เอ้า
ตัดจบ
เอ้า
ไปตอนท้ายไหม
ฮะ
กูตกด่าน TNT ไอ้สัตว์กูกลับมาด่านเดิม
<laughs>
<laughs>
เอาไอ้เหี้ยแม่งเฮ้ย
ด่าน อุ้ยอุ้ย อุ้ย39อุ้ยผ่านแล้วโอ้
เมื่อไหร่ไฟจะหยุดดับวะ
เอ้าโอ้โหเลยอะครับดูน้องๆ
39ผ่านแล้วเว้ยไอ้เหี้ยเต้มันมีสองทางอ่ะกู ไม่อยากกลับไปทางเดิมอ๋อมันเชื่อมกันเปล่าวะ
ไอ้ยังไปผิดทางอะตรงนั้นอะ
ฮึบฮึบเรียบร้อยชนะแน่นอน
อะไรอะไรอะไรมึงอะไรมึง
โอ้โหตัวแม่งมึงปีนบันไดยังไงวะ
บันไดมันมีวิธีอยู่คือเอาหน้าชิดกำแพงเลยหน้าชิดกำแพงแล้วหันขึ้นนิดนึงอ่ะง่ายมากแม่กดชิปก็ได้เล็กกดชิป
ขึ้นในกระติ่งเดียวแล้วก็ย้อยลงมานะ
บอกนะด่าน52รับได้นะ
52
บอกไว้ก่อนเผื่อมึงผ่าน
อุ้ย
รับได้
นี่ไม่บอกกูมึงบอกไอ้สองคนนู้น
<laughs>
เฮ้ยดึงไปดิ
ไม่เอาดิไม่เอาดิไม่เล่น
มันขึ้นไงวะ ดูก่อนดิ ชึบชึบชึบ
เฮ้ยเฮ้ยมันมีเฮ้ยเฮ้ยกูเจอทิก
กูนั่งแดกนมร้อนเนี่ย
อีกเลย
อ๋อไม่ใช่ทิกไม่ใช่ทิก
โอ้ยากจังว่าพอละอาจจะปากกลัวครับ
โอ้ตกเฮ้ยแต่กูเจอทิกเดินที่มันต้องดึงสลามเลย โดดแบบโดดข้างโดด
ฮึบฮึบฮึบเอ้า ไปไงอ่ะเฮ้ย อ๋อ
ฮะใช่เหรอเป็นไปได้เหรอเมื่อกี้ เดี๋ยว
โอ้โดดสิ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเต้
ไอ้ใหญ่ไอ้ใหญ่งงไอ้ใหญ่งง
ไปด่านบล็อกล่องหนมาทุกคน
มันก็เออนั่นกูผ่านมาละ
โอ้บล็อกล่องหน ถ้าตกมันจะไปเริ่มด่านหนึ่ง
เดี๋ยวกูถึงด่าน60กูสเปคเตทดูมึง
อะไรนะ ไม่ไหวไอ้ไหน
ฮึบฮึบอ๋อ
โอ้โหนี่มันเกี่ยวบันไดนิดเดียวอ่ะแต่มันไม่ขึ้นให้อ่ะ
ถึงด่านเรนโบว์ละอ๋อด่านอ๋อ
ไอ้ขอร้องขึ้นให้กูที
ด่านเรนโบว์ห้ามหยุดใช่ไหม
ใช่ ฮะ ใช่เหรอด่านในโปรแกรมอยู่เหรอ
ไม่รู้เลย มันมีจุดโดดสี่อยู่ไอจุดที่มันโดดสี่อะเล็กลองนับดูด้วยบางจุดมันให้โดดสี่นะ ถ้าจุดที่โดดสี่มึงต้อง boost สองมึงต้องกระโดด boost สองทีก่อนแล้วค่อยโดดไป โดดถ้าไปโดดสาม boost ทีเดียวพอละ
ไอ้แม่งโอ้โหมันยากชิบหายเลย
โอ้โหเรียบร้อยครับเรียบร้อยเรียบร้อยเมื่อกี้กูเด้งแตะ
ไปต่อเอ้ยเอ้ยนานละ ทำไมไอ้เล็กมันไป26แล้วไป27วะ
ก็
แล้วที่ตอนแรก อ๋อเอากลับไปด่านเดิม
ฮึบ
มาอยู่ระหว่างด่าน
ฮึบ กูผ่านเออแต่อะไรวะนี่กระจกเลย
60
คุณไม่ผ่าน27เนี่ยไอ้ใหญ่ลองผ่านดิลองผ่านได้โชว์ดิ
นี่มันมีทั้งหมดกี่ด่าน
เอ้า
มี100ด่าน
เฮ้ย
เออได้จัดไป
เดี๋ยวเดี๋ยวกูทำไป100
ขึ้น
take เอมา take เดียวมันผ่านอ่ะคืออะไรอ่ะ
<laughs>
เอ้า เฮ้ย
ไอ้ใหญ่เงียบอ่ะ
เอาตรงนี้
เฮ้ยพวกคุณยังไม่ถึงครึ่งเลยนะ
ใช่ แล้วก็ลงไป
ไอ้เหี้ยมันกูทำ
ตรงนี้เอ้าพี่เต๋อเข้าไปทางไหนเนี่ย ทีนี้
ไอ้เหี้ยลอง อีกรอบอีกรอบ
โอ้ด่านเรนโบว์แม่งโหดด่านเรนโบว์โหดมากเพราะมันต้องโดดข้าง
โอเคไปทางนี้
ด่านเรนโบว์ก็โหดโหดนิดนึง
ทางนี้ทางนี้อ่ะไม่ใช่
ไอ้เหี้ยกูไม่น่าตบไอ้เล็กไปเลยน่าจะอยู่อีกนานนะเว้ย
แล้วมันก็ไปอยู่ 26มัน
โอเค
ปิด
ไป26แล้วไป27บ้างใครสอบกันนะ
ไม่อันนี้มันไป27แล้วกลับไป26
ฮึบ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 
<laughs>
ฮึบอ้าไม่ผ่าน
เอ้า
ไอ้เอ้ยเล็กกูรอมึงอยู่นะ
ก่อนที่กูจะไปถึงมึงมีด่านไหนที่แบบมันปราบเซียนบ้าง
48 49นี่มั้ง48 48นี่มั้งประมาณ48
แบบ
น่าปราบนะมั้ง
เดี๋ยวเล็กดูนะ
ไปดิ เออเออ
มึงดูนะ control วิ่งไปปล่อยกด W R ไม่ถึงเอาแมวไป กด
ไปดูสอง
W ไม่ต้องกด spacebar หรือวิ่งกด W อย่างเดียวพอไปโดดแล้วดู
<laughs> <laughs> ดู
อู้
เนี่ยกด W อย่างเดียวกด
อู้
W อย่างเดียว
ด่านเรโบผ่านแล้วเว้ย
ไอ้โง่กว่า spacebar มาตั้งนานไม่มีใครบอกกูเลย
โอ้ยแล้วตบกูทำอะไรเนี่ย
ไม่ต้องกด spacebar นะ slime อ่ะ
<laughs> ไอเล็กบอกมึงบอกกูช้าไปแล้ว
บอกไอ้ว่าพี่ ไม่ได้ไงวะ
จริงถ้าเกิดว่าเป็น
หลับ
slime กด spacebar นะถ้ากด spacebar มึงพลาดแล้ว
มึงบอกช้าไปถูก
เอ้า
กูกดตลอด100 รอบเลย
<laughs>
กด spacebar มันจะเป็นการเด้งลงมันจะเป็นการเด้งลงเลยมันมีด่านไหนที่ไต่บันไดข้างมาเตะ
มี
ไต่บันไดข้างแบบเสาเดียวแล้วไต่บันไดข้าง
มีด่านเดี๋ยวมึงก็ถึงเดี๋ยวมึงก็ถึง
เฮ้ย
ว้าย อย่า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 
เอ้า ที่เมื่อกี้มีโดน damage นิดนึง take damage นิดนึงเด้งที
อ๋อน่าจะด่านเนี้ยแหละ
ในด่านอิดอะด่านอิดอะ
ใช่ แต่กูผ่าน take เดียวเลยนะ
เฮ้ยลองดิ เอ้า
บันไดข้างกูสบายเลย
ตกวะ
เฮ้ยด่าน57มันมีทางลัดนี่
ไอ้เผลอกดตัวคิวตัวเดียวเรียบร้อย
ทำไมวะ
ตกไอ้สัตว์
เอ้ยกูเจ็บนิ้วก้อยแล้วไอ้
นี่ไงด่าน48นั่นแหละไอติดหัวไอ้ด่านปรับเซียนเนี่ย
ไม่เสียไม่ปราบนะไม่ปราบมันต้องเล่นบล็อกข้างมันต้องเล่นข้างบล็อก มันจะไม่ติดมันจะไม่ติดถ้าเล่นข้างบล็อกอะ
ไอ้เล็ก กูติดอะ
กูมีอีกวิธีหนึ่งอะวิ่งมองพื้นแค่นั้นแหละ
เตะ
อะไร
ไต่น้ำ
อะไรนะ
ไต่น้ำ ไต่น้ำจน ถึงจุดสูงเลย
ทำไม
ถ้ามึงไต่น้ำอ่ะมันจะข้ามเลย
ใช่เหรอ
<laughs> เนี่ยกูผ่านแล้วเนี่ย
โอ้ยกูเพิ่งรู้เลย
ว่าไหนไอ้ไปไหนแล้ว
ยังไงวะ
กูผ่านแล้วเนี่ย
เนี่ยเต้กูผ่านแล้วเนี่ยไต่น้ำ
ใช่เหรอ
มาเล็ก
เออเนี่ย
ง่ายเลยวะ
เฮ้ยโตโตโต
<laughs>
ไอ้เล็กโอ้ยมันดีโตอยู่เลย อะไรวะเดี๋ยวไปทางไหนต่อวะ
ฮะเดี๋ยว ฮึบทางนี้ เอ้า
เออ
เดี๋ยวแล้วกูขึ้นไงตรงนี้
ไม่ก็เนี่ยไอ้เนี่ยนู่นน่ะนู่นน่ะนู่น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  ไม่นู่นน่ะบันไดนู่นน่ะมึงเห็นปะ
บันไดเหรอ
เออนู่นน่ะเออนั่นแหละ
โอ้โด
ตรงนี้บล็อกนี้บล็อกนี้
ดสลาม3 step ว่ะ
ไม่ต้องสามไอ้เนี่ยกูข้ามไปเลยอะสลามอะ
ทำอะไรมึงทำอะไร
บูทไงบูท
เต้ มึงเห็นน้ำที่มึงไต่ขึ้นปะเกาะด่านก่อนหน้ามันก็มีน้ำแล้ว
เฮ้ย
ฮึบ
เอ้ยไม่เล็กเปิดประตูเล็กเปิดประตูกูเปิดให้ละโอเคไม่ทัน เร็ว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 เอ้ยไม่ทัน
เฮ้ย
ด่านนี้ไปไงอ่ะไปไงต่อ
เอากูตกมาด่าน enter
ตัวกระบองเพชรเหรอโห กันเหมือนกันนะ
สาหัสสาหัส
ไงต่อวะ
ไอ้แม่ง
ฮึบฮึบอู้อู้
เริ่มท้อแล้วนะ
กูมาด่าน
เอ้า เอ้า
เอ้ยมึงกลับมากดปุ่มให้กูดิ
เออ
โว้ย
ไอ้แค่ด่านห้าด่านอะไรนะด่าน49แม่ง มากเลยไอ้ด่าน50แม่งมากเลย มันหลอกกู
เฮ้ยกูมีอะไรจะบอก
ฮะ
กูจบแล้ว
เอา60เหรอแค่นี้เหรอ
เออกูเล่นจบแล้วอ่ะเอายัง
เอาไม่เคยเวล
ไม่จบ
ไอ้สัตว์
เหลือเท่าไหร่อ่ะ
Follow the arrows ตามลูกศรไปไหนลูกศรวะ
จบแล้วเงี้ยจบแล้วเฮียชัวร์
ไม่มีแหละด่านนะกูนับก่อน
60 ถึง 120เนี่ย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10คูณเท่าไหร่อ่ะ10คูณ10ป่ะ1
โอ้ย
2 3 4 5 6 7 8
100
10 คูณ10นี่ไงกูยังเห็นไอ้เล็กอยู่ละเห็นไหมกูอยู่บนเนี่ยข้างบนอ่ะ
กระโดด
แต่ว่า
นะข้างบนอ่ะมันมีสกายบล็อกอยู่เว้ย
กูไม่เห็น อ๋อกูปรับช้างกูไม่เห็น
ลองปรับ12ดิหันจะเห็นกูนะ มองมาตรง
เฮเตะมา
ยังเกิดไอโตอยู่ด่านน้ำแข็งนี่กูเห็นอยู่
ด่านน้ำ
ไอเล็กอยู่ด่านไม่ไอเล็กอยู่ด่านไม่โอเค
ขึ้นไงเนี่ย
มึง
เดี๋ยวตรงนี้อยู่ตรงนี้ขึ้นไงเนี่ย
เตะ
อ๋อลงไปในน้ำลงไปในน้ำ
เอามีข้างล่างด้วย
มี
มันทำไงอะ
เตะมึงจบแล้วลูก
ลงลาวา ไม่เห็นมีเลยไม่เห็นมีเลย ไหนอะ เอาละครับเป็นยังไงบ้างทุกท่านนะฮะตอนนี้ก็สนุกมากเลยนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กด
เฮ้ย
Subscribe นะฮะก็กดให้พวกเราด้วยนะครับผมก็มีคนสนุกอยู่2คนนะคลิปนี้นะก็มีไอซีดกับไอ้ โง่อ๋อ
โอ้
โอเคครับพี่บีปิดนะครับผมบ๊ายบายจ้า
จ้า